โอ้ไอพวกสว250เขาก็รู้ว่าพวกคุณมันตรงข้ามกับประชาชนอยู่แล้ว ไม่ต้องออกตัวหรอกโธ่ พรรคการเมืองเขาถึงบอกไงเขาต้องการแลนด์สไลด์เพื่อให้250เนี่ยมันหมดสิทธิ์หมดอำนาจไป ก็มี250ก็ไปตั้งพรรคเดียวเลย250ตั้งพรรคไป แค่นั้นเองไม่ต้องเอาพรรคการเมืองไหนเราตั้งพรรคไปพรรคสว250อยู่แล้วมันได้แน่250แต่ทีเนี้ย เสียงประชาชนรวมกันทั้งหมดอ่ะ จะแพ้ก็ให้มันรู้ไปดิ ถ้าแพ้ก็ เขาก็ยอมจบ เขาคงไม่หาได้สู้หรอก ก็ให้เป็นต่อไปอีก พอเป็นเสร็จปุ๊บก็ตั้งกติกาใหม่อีก5 ปี ก็4 ปีเสร็จแล้วก็อีกปีหนึ่งตัวหน้าก็รับเลือกนายกได้อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองก็เลือกต่อไปอ่ะให้ครบยุทธศาสตร์20 ปีของคุณน่ะเอาให้ได้เอาใครจะเอาก็เรื่องคุณน่ะ โถ่เอ้ย หน้าพวกคุณน่ะอายไหมเนี่ยถามจริง อายไหมครับพวกท่านสว250ทั้งหลาย พวกคุณเคยอายบ้างไหม กติกาแล้วคุณไม่ได้เลือกตั้งมา คุณเลือกตั้งมาทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วพวกคุณ จะกล้าเลือกตั้งวะล่ะ ถ้าพวกคุณกล้าเลือกตั้งอ่ะเขาก็จะไม่กลัวหรอกพวกคุณทั้งหมดเลย250คนน่ะไปลงเลย ไปลงทุกจังหวัดเลยก็ได้ไปถ้าคุณได้โอ้โหสว250อ่ะพอคุณได้250คนทั้งหมดของคุณได้อ่ะผมจะ ชีวิตนี้ผมจะ กราบ พวกคุณทุกคนเลยเดินกราบคุกเข่ากราบเลย ผมฟังแล้วไอ้สวบางคนที่มันบอกมาพูดนะ โคตรหมั่นเคี้ยวเลยว่ะที่พูดตรงเลย เอ้ย โดดกัดคอได้กูโดดกัดคอจริงๆเนี่ยไม่ได้พูดเล่นเนี่ย นี่โมโหมาก พูดมาได้จะแลนสไลด์250โอ้โหทุเรศมากเลยพวกคุณ คุณใช้จักระอะไรคิดใช้สมองไหนคิดแต่ถามจริง ฮะ โอ้โห เอาสิคุณชนะประชาชนได้ก็ลองดู อ่ะลองดู250คุณจะมีความหมายไหม ผมอยากรู้ ทดลองกันดู อยากให้ลองตั้งนะลองดูนะ ท่านสว250